รถเร็วขบวนที่ 172 นะครับกำลัง จะมาเข้าจอดที่สถานีบ้านโป่งนะครับ วันนี้ทำขบวนโดยฮิตาชินะครับ ล่าช้า 200 กว่านาทีนะครับ ฮิตาชิ 4511 นะครับ ทำขบวนรถเร็วที่ 172 นะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบนะครับ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีบ้านโป่งก่อนท่านผู้โดยสารลงจากขบวนรถโปรดดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำรถถูกต้องครบถ้วนด้วยนะครับ ขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลาทางที่1ขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่172รับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางสถานีสุไหงโกลกปลายทางสถานีกรุงเทพครับ ผู้โดยสารโปรดทราบนะครับขบวนรถเร็วขบวนที่172เมื่อออกจากสถานี บ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานี นครปฐมสถานีศาลายาสถานีชุมทางตลิ่งชันสถานีต่อไปครับ การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง และหวังว่าการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงได้บริการรับใช้ท่านอีกครับขอบคุณครับ
เมื่อกี้มีผู้ชายไม่ใส่เสื้อนะครับสะพายย่ามสีเขียวนะครับ จะแอบขึ้นไปขบวน172นะครับรถเร็ว เจ้าหน้าที่เห็นก่อนนะครับ ก็เลยเชิญให้ลงจากขบวนนะครับ อากาศร้อนๆนะครับรถเร็วที่172นะครับพ่วงรถแอร์มา4คันนะครับ เมื่อกี้ถ้าเจ้าหน้าที่ไม่เห็น ชายที่ไม่ใส่เสื้อขึ้นขบวนนะครับแล้วไปนั่งตรงบันได โบกี้ที่2นะครับคือโบกี้ ที่2นะครับ แต่เจ้าหน้าที่ก็เชิญลงมาแล้วนะครับ อันตรายด้วยนะครับไปนั่งบนบันไดนะครับแล้วก็มีของพะรุงพะรังนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุก ชาแนลครับ